นู่น
อืม
สยามชัยหาดทรายขาว อืม
โอ้โหเราเดินไม่ได้หรอกละต้องเอารถมาอย่างนี้แหละ
มันมีหลายโซน รถเต็มเลย เราจะนั่งตรงไหนได้อะ
เลาะไปนี่ก่อนเลาะไปนี่ก่อน
อ่า ตรงไหนร่มสุดเนอะ เราไปเรื่อยๆเนาะ
เออเลาะไปก่อน
แต่เขาบอกฝั่งนู้นจะร่มเยอะ อ๋อโซนนี้เป็นของเล่นเครื่องเล่น
โอ้นะครับตรงนี้น่าเล่น คนเยอะเลย้
โอ ย
น่านั่งตรงนี้
เฮ้ยเขาบอกว่าซ้ายมือร่ม อ๋อมันก็ร่มจริงๆอ่ะ
ผมไม่มีอะไรก็เอาเข้ามาได้แล้วมันเอารถเข้ามาได้อะ มันไปได้ขนาดนั้นเลยด้วยนะ อ้อมไปขนาดนั้นเลย
อืม
ตรงนั้น อืม
ก็ไม่รู้ว่า อืม
แต่นั่งฝั่งนู้นก็ไม่มีคนเลยฝั่งนู้นทำไมไม่มีคนเลย
ก็น่ะสิ
เห็นที่ที่เล่นหรือเปล่า
ดูไอ้เหี้ยหน้าด้านที่ผ่านรถมาจอด
ลม
อ๋อ ตกลง นั่งโซน ของเล่นวันนี้ มีหลายโซนมากฝั่งนู้นโซนรีสอร์ท อ๋อรีสอร์ทอยู่ตรงนี้เอง นั่งเพียบเลย โอ้ ว่างเลยใช่ไหมเนี่ย
รัฐนะครับบอกจะอดจะอดจะอดลงได้ไหม
<laughs> เล่นดิ
ชอบตรงที่มันเอากระติกลงมาได้
เออดูดีนะ
มันมีที่เดินลัดตรงนี้ด้วยเหรอ
เนี่ยนะครับแต่วิ่งน่ะนะเห็นไหมเขาวิ่งน่ะเอาดิซื้อเสื้อชูชีพตัวนึงเล่นเลย
เดินดิเดินเลย
ไม่ท่วมล็อกไอไอโซนนี้ไอโซน
ใครตกก็เล่นแม่งเลย
เธอลูกจะกินอะไรไปสั่งอะไรให้เลยนะ
เฮ้ยไปอะไรกัน
ฮะมันก็มีคลื่นเป็นน้ำทะเลจริงๆเลยดูดิ อืมทะเลนครปฐมครับ
ให้แอปดูดิ
<laughs> ดูเครื่องเล่น
เล่นเลย
กูน่าเล่นจังเลยนู่นนะ <laughs> ไป ไปดูอะไรกิน ไหนว่าหน้าซุ้มไก่อะ
นี่เอง
โอ้ไม่ไกล ไปหน่อยเดียว นี่ฝั่งนี้ก็มีโซนนึง ครับเราเดินฝั่งนี้ก็ได้เดินเลาะไปเนี่ยร้านไก่ เลาะเอาริมหาดก่อน โอ้โหเขาลงทุนเรา ทราย มาเทให้เหมือนทะเล
อันนี้เป็นแค่ทะเลเฉยใช่เหรอ
ไม่ปกติมันเป็นดินธรรมดาแต่เขาเอาเอาทรายมา
ไม่ตรงเนี้ยเขาไม่ค่อย
เฮ้ยตรงนี้ร่มดีจังเลยว่า
เขาไม่ ไม่แต่ตรงนั้นดีแล้ว ตรงนี้แค่เป็นน้ำทะเลเฉย
นี่ตรงนี้ร่มดีอ่ะ
ไม่มีอะไร แต่เขาให้กองลงตรงนั้น
เขามีบานาน่าโบ๊ทด้วย
วันตายด้วยบ้า
นี่ โซนนี้โซนนี้น้ำลึกมั้งเนี่ย โอ้สามารถเอาเอาทรายมาเททำเป็นทะเล ฝีมือเหมือนกันนะพี่สายเชียร์ นี่โซนนี้มีดนตรีด้วย โอ้ยนี่นี่ครับเนี่ยที่ว่าเขาเล่นดนตรีนะ
เออ เราอยู่เรื่องเดียว
นี่ไก่หรือว่ามีไก่เกาหลี
น้องไก่ยังไม่ได้ทอดใช่ไหม น้องไก่ไม่มีวันเนี้ยสงกรานต์ปิด เขาไม่ได้หยุดสงกรานต์แต่เขาไม่หยุดวันนี้ ก็มีแค่นี้ใช่ไหม ใช่ แล้วก็มีของไก่มา
รับสั่งเลย
เออ
เดี๋ยวพ่อสแกน พ่อถ่ายนี้แป๊บ โอ้ฝั่งนี้ โอ้ฝั่งนี้คนเต็มเลย